สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำปั๊มลมครับ ตัวนี้ฟูเชงนะครับ ปั๊มสามสูบ รหัส ที เอ หกห้า นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ต่อพ่วงกับ นะดู copper รวมเป็นสามหัว สามารถต่อตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ นะ พร้อมใช้งาน มากับมอเตอร์หนึ่งแรง ไฟบ้านทั่วไปครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นมือสองพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรั่วนะ ใช้งานได้ปกติ สนใจติดต่อได้นะฮะ ตัวนี้ความจุถังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ถือว่าอ้วนใหญ่ พอสมควรครับ ใช้ ในงานอุตสาหกรรมหรือว่าอู่ ได้สบายเลยฮะ ดูการปั๊มลมนะ เกตขึ้นได้ปกตินะฮะ เสียงเงียบครับ ตัวนี้สนใจติดต่อได้นะในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สนใจทักได้ด่วนเลยครับ นะถือว่า ครบสมบูรณ์เลยนะครับ มี ดูนะฮะ มีตัวกัน สายพานเรียบร้อยนะ ล้อไม่แตกนะครับ มอเตอร์หนึ่งแรง ยี่ห้อบีลาล่านะ ปั๊มสามหัวนะ สามารถเสียบ copper ได้เลยครับ นะสายลม ตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยฮะ หรือว่าจะเอาเสียบหางปลาได้ครับ แล้วแต่ลูกค้า ตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยฮะ ถังอ้วน อ้วนใหญ่ครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลิตรนะฮะ ความจุถัง เดี๋ยวดูนะ น่าจะแปดบาร์นะครับ มันจะตัดนะ อีกยาวนานครับ ตัวนี้เราเช็ค ให้ใช้งานได้ปกตินะครับ สายพานเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอปั๊มลม สินค้าของเรา รับประกันสามเดือนนะครับ และสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ ถือว่าคุ้มครับ ราคานี้เช็คของใหม่ได้อยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ยี่ห้อฟูเชงนะครับ ที เอ หกห้า นะครับ รหัส search หาใน Google ได้เลยฮะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลิตรครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ที่แปด เลขแปดนะฮะ เดี๋ยวมันจะตัดเองอัตโนมัตินะฮะ เกจวัดแรงดันใช้งานได้ปกตินะฮะ เสียงเงียบครับ ปั๊มสายพานตัวนี้ เนี่ยครับ ใช้งานได้ปกติฮะ สนใจติดต่อได้นะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับ สวัสดีครับ